สำหรับนักเรียน สิบเก้า ขวบนะครับ โปรแกรมหลักๆ ก็คือผมจะให้ฝึกหัวใจให้แข็งแรง นะครับ โดยโดยที่สำคัญก็คือ cardio เนี่ยสำคัญมาก เด็กนะครับกินเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นการเผาผลาญก็จึงสำคัญ นะครับ ยังไม่เน้นในเรื่องของการสร้างกล้ามอะไรมากมาย อยากจะให้ฝึกให้ฟิตก่อน พอเขาระบบหายใจดีขึ้นนะครับ หัวใจแข็งแรงขึ้น เขาจะเล่นได้นานขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นกินมากกว่าใช้ก็ต้องอ้วนแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องเลือกทานดีๆ นะครับ เดี๋ยวเอาท่าที่หนึ่งเอาง่ายๆก่อนละกัน เดี๋ยวผมให้ยืนธรรมดานะครับ ถือน้ำหนัก สามกิโล ยืนขากว้างเท่าหัวไหล่ นะครับ ถือดัมเบลไว้ตรงหัวไหล่ด้านหน้านี่แหละ นะครับ squat ไปเรื่อยๆ นะครับทำให้คุณครูดู ยี่สิบ ครั้ง นะครับ เวลาเด็กๆเล่นเนี่ยก็จะร้อนนิดนึง ก็ต้องปรับแอร์ให้หน่อยนึงนะครับ บางคนเขาก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย อากาศก็มีผลกับร่างกายเหมือนกัน ช่วงแรกทำให้มันง่ายก่อน แล้วนักเรียนเขาจะมีความสุขแล้วก็ออกกำลังกายได้บ่อยขึ้น นะครับ ลองดูนะครับ ยี่สิบ ครั้งลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ ขากว้างเท่าหัวไหล่ โอเค ขาชิด ปลายเท้าชิด หัวเข่าชิด ถือน้ำหนักเดิม อีก ยี่สิบ ครั้งนะครับ ช้าๆ เล่นช้าๆ ลองฝึกดูนะครับ squat ทำยังไง อารมณ์เหมือนเรานั่งเก้าอี้อ่ะ ย่อลงไปนั่งเก้าอี้แล้วก็ยืนขึ้น นะครับ ไม่ต้องมีน้ำหนักก็สามารถเล่นได้นะนะครับ ถ้ามือใหม่นะลองดู นะครับ บอกว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับ จริงๆผมให้นักเรียนเริ่มตั้งแต่ไม่มีน้ำหนัก จนทุกวันนี้ก็คือเก่งขึ้น สามารถถือน้ำหนักได้มากขึ้น หายใจดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเจอกันสัปดาห์ละสามวันนะ เพราะว่าตอนนี้น้องเริ่มเปิดเทอมแล้ว นะครับ ไปเรียนที่มหาลัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเจอกันน้อยลงอาจจะต้องมีการบ้านให้ฝึกเองบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นขากว้างนะครับ sumo squat นะครับ ปลายเท้าเปิดออก ยืนกว้างกว่าหัวไหล่ เปิดออกด้านข้าง ปลายเท้าไปทางไหน หัวเข่าไปทางนั้น นะครับ ย่อลงหายใจเข้า ทุกอย่างถือเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือระยะขาที่กว้างขึ้น นะครับ ต้นขาด้านในก้น ลงตรงๆ ไม่ต้องก้มเยอะ ลงแล้วรู้สึกถึงขาด้านในแสดงว่าโอเค นะครับ ไหวไหม หายใจยังไงลงหายใจเข้านะครับ ผ่อนแรงหายใจเข้า ยืนขึ้นหายใจออก ยากไหม โอเคนะครับ ใช้เคเบิลหน่อยฝึกแรงต้านนิดนึง jack squat ขาชิดก็ย่อ ขากว้างก็ย่อ อันนี้ยากเพราะว่าต้องฝึกการทรงตัว ใช้กล้ามเนื้อหลายมัด อันนี้เป็นการฝึกวันต่อมานะครับ แต่ละวันก็จะฝึกไม่เหมือนกัน แต่เหนื่อยทุกวัน เพราะฉะนั้นเจอคุณครูก็ต้องสู้นิดนึง นะครับ squat หนึ่งครั้ง เตะ side kick หนึ่งครั้ง ขาด้านหน้า ขาด้านข้าง ก้น ลองฝึกดูนะครับ ใช้ดัมเบล หนึ่งกิโลใช่ไหมอ่าหนึ่งกิโลหนักแน่นอน เพราะฉะนั้นถือเหยียดแขนตรงค้างไว้ตลอด ทั้งขาทั้งไหล่รู้เรื่องนะครับ ไหวหรือเปล่าดูซิ ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเหลือลูกเดียว นะครับ ทำเหมือนเดิมลดน้ำหนักลงนะครับ ใครที่มีขวดน้ำลองถือแทนดูนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในท่าที่ burn ทั้งตัวเหมือนกัน นะครับ เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ อะไรก็ตามที่เล่นขาแล้วก็จะเหนื่อย เพราะฉะนั้นลองฝึกตามดูนะครับ อันนี้ฝึกนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างขา coordination กันนะ ลองดูนะครับ เล่นแบบนี้ก็ได้สองจังหวะ ยืนแตะ ยืนแตะ ยืนแตะก็ได้ เอาง่ายๆนะครับ ทำต่อเนื่องตึงตั้งแต่ฝ่าเท้ายันน่องแล้วก็หน้าแข้งเลย นะครับ ใครที่ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้กระโดด ก็จะใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อยเยอะนิดนึง ลองฝึกดูนะครับ เป็นประโยชน์นะ เด็กค่อนข้างแข็งแรง เพราะฉะนั้นลองฝึก agility การเคลื่อนไหวก็ทำให้ดีขึ้นนะครับ เล่นง่ายๆ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิก็ได้นะครับ แต่ถ้าโปรแกรมผมผมจะเล่น หกสิบ วิเลย แล้วก็เพิ่ม speed เห็นไหม แต่จังหวะเดียวเร็วแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นน้องทำได้นะครับ ค่อยๆปรับตามความแข็งแรงของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ก็พยายามคุมอาหารให้ดี จัดโปรแกรมให้ดี แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ยากเกินความสามารถ ซ้ายหลังนะครับ ขาด้านข้างนะครับ ก้นนะครับ ลองดูขาข้างหนึ่งตึงข้างหนึ่งงอ ไม่ต้องถือน้ำหนักก็ได้นะนะครับ ลองทรงตัวให้ดี อันนี้ทรงตัวไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยถนัด เพราะฉะนั้นเวลาก้นไปข้างหลังให้ตัวไปข้างหน้านิดนึง balance นิดนึง เล่นทีละข้างก็ได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเล่นสลับแบบนี้นะ แบบนี้ยากนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนบอกว่ายิ่งยากยิ่ง challenge อ่าก็ลองดูนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ย่อลงต่ำๆ มองไปข้างหน้าปลายเท้าทั้งสองข้างเนี่ยยืนกว้างๆ แล้วก็ชี้ไปข้างหน้า ย่อลงหายใจเข้ายืนขึ้นหายใจออก เราออกแรงตอนไหน ตอนยืนนะครับ อันนี้ไม่ค่อยลงนะเนี่ย อันนี้ผมบอกว่าให้ย่อต่ำๆนะครับ แต่น้องบอกไม่ไหวก็เลยเอาเท่าที่ได้ละกัน ขยับเท่ากับออกกำลังกายนะครับ ซ้ายนับหนึ่งขวานับสองนะครับ ยี่สิบ ครั้งก็ได้ง่ายๆ ลองฝึกดูนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ เด็ก สิบเก้า เนี่ยหายากนะ ที่จะมาเริ่มออกกำลังกาย ส่วนมากจะเป็นวัยกินวัยเที่ยวนะครับ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ ใครหลายๆคนนะครับ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้